นั่งเล่นบ้านยี่หวาแล้วแม่ หนูเข้าไปอยู่แล้วแต่ว่าว่าจะขึ้นบ้านใหม่ ว่าจะโกนผมไฟยี่หวาด้วย น่าจะวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาที่จะถึงเนี่ยค่ะ วันที่ยี่สิบเก้ายี่หวาครบสามเดือนพอดี แล้วก็เป็นวันดีด้วยตรงกับวันศุกร์วันอธิบดีเอ้ยวันธงชัยใช่ใช่อธิบดีธงชัยได้เลยถ้าแม่ว่างเชิญเลยนะคะแม่หนูเกรงใจเพราะว่าขึ้นบ้านใหม่ก็แบบเนาะบ้านหลังเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็ น่าจะแบบเชิญพระมาอะไรเงี้ยแล้วก็น่าจะโกนผมไฟหลานอะไรเงี้ยลองดูวันแล้ว อันนี้ขวัญเอาเลิกแบบตัวเองเลย <laughs> ได้เลยค่ะแม่ได้เลย เอาที่คุณยายสะดวกเลย เป็นไม่ได้ก็
เสียงเพลงดังวานหวานแหวนสมยศเล่นแล้วน้องพี่ปู่ย่า
อยากให้มาก็มาได้ก็มาค่ะ โกนผมไฟเราต้องโกนหมดไหมคะแม่ หรือว่าสมัยนี้มันแบบแค่แบบคลิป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 ผมเอาก็ได้ไหมหรือว่าไง หรือว่าเราต้องโกนผมไฟโกนหมดเลยขวัญก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะ
สมัยนิยมเชิญท่านติชมกันนะครับ
ต้องโกนหมดเลยไหมอะเอาที่เราสะดวกเนาะ
แบบบทตามต้นฉบับ
บางคนก็บอกว่าคลิปเฉยๆก็ได้เนี่ยไม่ต้องโกนอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับความเชื่อของแต่ละคนเนาะแต่ละบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าขวัญไม่ค่อยได้เคร่งอะไรขนาดนั้นไงทำตามพิธีต้องโกนให้หมด ทุกคนทุกคนตะโกนหมดตอนพี่เน่พี่แมวแม่โกนหมดไหมคะเช็คไมค์อ่ะไมค์เป็นค่ะกลัวผมยี่หว่าไม่ขึ้นอ่ะกลัวไม่น่ารักอ่ะ
สวยจริงๆนะสาว ขาวจริงๆนะน้องแม้มีทองจะให้เจ้าแต่ คันมาถึงยามแลงจะพาน้องแต่ง ตัวเลย ชอบชอบ
ใช่ไหม
ชุดนี้ขอกราบขอบพระคุณครับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรัก
เดี๋ยวปรึกษาพี่พี่เหมียวสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มากันอย่างเช่นเคยครับนะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณไปยังคุณพี่ผู้ใหญ่มาลีนะครับผมนะ
อุ้ยต้องไว้หางเต่าด้วยเหรอ
พร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้านอสมทุกๆท่าน
ยี่หว่าไม่มีหางเต่านะ แม่สู่โกนหนวดไหมคะ
ท่านผู้ช่วยท่านกำนันท่านนายก